ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยุ้ยรถไถเมืองช้างครับ อยู่กับหน้างาน ช่วงเที่ยงๆครับผมกะออกมาเฮ็ดอยู่ประมาณ สิบโมงนะครับออกมาสิบโมงกะตัวนี้รับจบอยู่ที่ สองพันห้านะครับผมนี่ครับสองพันห้ากะ มาไล่ดินขึ้นใส่ทางนะครับกะเพิ่นได้ว่าจ้างกะรถมาเฮ็ด เฮ็ดทางเขาหน้านะครับผมข้างในนะครับตัวนี้เพิ่นซื้อขายทางกันเขาหน้านะครับ กะเพิ่นก็มาเหมาแล้วกะ เจ้าของหน้ากะสิ บ่เวิร์กปานใดนะครับก็เลยให้มาเก็บงานให้นะครับ ก็รับจบอยู่ที่สองพันห้าแล้วครับตัวนี้ นี่ครับก็สิมีสองพันห้านะครับเฮ็ดหยังเนี่ยก็ ไล่ดินขึ้นบางส่วนนะครับแล้วก็ ปรับระดับ พื้นนะครับปรับระดับพื้นแล้วก็อยู่ฝั่งนี้แน่ ก็เก็บฝั่งนั้นแล้วก็สิมีหัวงานด้านบนครับ ได้เก็บหัวงานด้านบน มันก็สิไล่ยากแน่นะครับรูปยากแน่เพราะมีเฟืองขึ้นมานำนะครับเพิ่น ไล่เฟืองขึ้นมาก่อนนะครับ นี่นะก็สิประมาณนี้ ก็พอได้เฮ็ดนะครับผม พอได้เฮ็ดก็งานบ่หลายคือทางอื่นนะครับ งานบ่หลายแต่ว่าก็ พอมีเข้ามาได้เฮ็ด นะครับผม สิประมาณนี้แหละ หน้างาน เฮ็ดอยู่ สามสี่ชั่วโมงนะครับก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราเหมาแล้วนะครับ เหมาแล้วเราก็เฮ็ด ไปเรื่อยๆบ่ได้ขอดได้เคี่ยวรถนะครับบ่ได้บืนงานชั่วโมงนะครับ เราเฮ็ดไปเรื่อยเพราะงานเราเหมาแล้วก็เฮ็ด ไปนะครับค่อยเฮ็ด ค่อยนี่ไป ก็สิประมาณนี้แหละ ระยะ หน้างานที่เฮ็ดอยู่ก็อยู่ประมาณ เส้นกว่านะครับเส้นกว่าถึงสองเส้นนะครับผม เส้นกว่าถึงสองเส้น นะครับ พอได้เฮ็ดไปอยู่ครับ พอได้ค่าอะลอกอะไหลมาขึ้นครับ ก็ประมาณนี้แหละ มันรู้บ่ค่อยดีทางฝั่งทางข้างเราก็ เขาไปแห้งบ่ได้นะครับถ้าเขาไปแห้งรถมันก็สไลด์ลงนะครับมันก็สิได้ประมาณนี้ หางาน มาเก็บเก็บงานตาม รถเขาเจ้าเพิ่นนะครับ ก็สิมี แอล สี่เจ็ด มาเฮ็ดไปก่อนแล้วนะครับเราก็มาเก็บ ทีหลังเพิ่น ก็สิประมาณนี้แหละ ก็งอกงอๆแน่นะครับก็ตามสั่งเพิ่นบอกนั่นล่ะ เพราะหน้าอีกแปลงหนึ่งที่เพิ่นซื้อมันก็อยู่ฝั่งนี้พอดีนะเลยต้องเฮ็ดงอๆไปเนี่ย สิประมาณนี้ครับผม ผิดถูกจั่งใดจั่งมาแก้ไขกันใหม่ครับ บ่ยากครับบ่ยากประมาณนี้ครับผม สิเข้าบ้านแล้วครับ แล้วก็สิเอารถมาดึงนี่เพิ่นจักหน่อยครับนี่ก็สิไล่ๆออกไล่ขอบออก ไล่ขอบออกก็สิลูบ ลูบไป ก็จบแล้วครับเหลืออยู่มุมนี้หน่อยหนึ่งครับนี่ ก็สิมาไล่ออกจักหน่อยนะครับผมก็สิเข้าบ้าน ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นครับ ประมาณนี้แหละครับผม หางาน ก็อยู่กับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดคือเก่าครับ บรรยากาศดีครับมื้อนี้ บรรยากาศดีแดดบ่มีครับบรรยากาศเย็นๆครับ ลมน้อยๆครับ นี่ครับเพิ่นมาปักธงไว้ก็ธงก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับ จักสิว่าจั่งใด โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ มาเบียดให้เบิ่งให้ชมประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ